สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำห้วยโจ้ค่ะ
ซึ่งเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
มาดูกันเลยค่ะ
โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศ์ ได้พระราชทานพระราชดำริให้ส่วนราชการต่างๆ ดำเนินการเพื่อช่วยเหลือประชาชนทุกหมู่เหล่า ซึ่งทุกโครงการล้วนมีจุดมุ่งหมายที่สำคัญคือ ความอยู่ดีกินดีและความผาสุกของประชาชนทั้งสิ้น โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีการจัดตั้งขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า โดยในระยะแรกนั้น โครงการมีขนาดเล็กและดำเนินการโดยส่วนพระองค์เป็นหลัก ต่อมาจึงขยายขอบเขตการดำเนินงานออกไปสู่ส่วนราชการต่างๆมากขึ้น โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากรัฐบาลและภาคเอกชน ปัจจุบันโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมีจำนวนทั้งสิ้น ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด โครงการ ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยโจ้
เมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรบริเวณที่จะทำการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยโจ้ ในเขตบ้านปง ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ได้พระราชทานพระราชดำริเกี่ยวกับงานชลประทานเนื่องด้วยอ่างเก็บน้ำห้วยเกียง และอ่างเก็บน้ำห้วยฮัก พร้อมระบบส่งน้ำ ซึ่งกรมชลประทานได้สร้างเสร็จตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สำหรับใช้เป็นแหล่งน้ำสนับสนุนโครงการจัดที่ดินเพื่ออพยพออกจากเขตน้ำท่วมของโครงการเขื่อนแม่กวง พื้นที่ส่งน้ำประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ไร่ ครอบครัวละ เจ็ด ไร่ จำนวน สามร้อย ครอบครัว ปรากฏว่าอ่างเก็บน้ำทั้งสองมีปริมาณน้ำไม่เพียงพอ จะส่งน้ำให้กับพื้นที่จัดสรรดังกล่าวทำการเพาะปลูกได้ตลอดปี ปัจจุบันจะส่งน้ำให้เฉพาะในฤดูแล้งและในฤดูฝนเฉพาะในระยะที่ฝนทิ้งช่วงเท่านั้น โดยจะส่งน้ำให้เป็นรอบเวรประมาณ เจ็ด วันครั้ง ซึ่งแต่ละครอบครัวจะต้องมีบ่อพักน้ำประจำบ้าน ขนาดความจุประมาณ สามสิบ ลูกบาศก์เมตรทุกครอบครัว จึงพิจารณาวางโครงการและก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยโจ้พร้อมอ่างบริวารโดยเร่งด่วน แล้วต่อท่อส่งน้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยโจ้นำน้ำไปเสริมให้กับอ่างเก็บน้ำบริวาร คืออ่างเก็บน้ำห้วยเกียง และอ่างเก็บน้ำห้วยฮัก ตามความเหมาะสม เพื่อให้อ่างเก็บน้ำต่างๆ มีน้ำส่งให้กับพื้นที่หมู่บ้านจัดสรรเขื่อนแม่กวง โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคและเกษตรกรรมของราษฎรในพื้นที่ สอง เพื่อช่วยเหลือราษฎรที่อพยพจากเขตน้ำท่วมบริเวณเขื่อนแม่กวงจำนวน สามร้อย ครอบครัว โดยจัดสรรพื้นที่ดินทำกินและน้ำสำหรับการเพาะปลูก และ สาม เพื่อสนับสนุนโครงการปลูกป่าของมหาวิทยาลัยแม่โจ้จำนวน หนึ่งพันสองร้อย ไร่ โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยโจ้ตั้งอยู่บริเวณชุมชนบ้านโป่ง ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่
ลักษณะของโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยโจ้ ขนาดความจุอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น ลูกบาศก์เมตร พร้อมระบบท่อส่งน้ำ สามารถส่งน้ำให้คลองส่งน้ำห้วยเกียง และอ่างเก็บน้ำห้วยฮัก อีกทั้งส่งน้ำให้แก่ประปาหมู่บ้าน และบริเวณพื้นที่เพาะปลูกจำนวน หนึ่งพันสองร้อย ไร่ ด้านท้ายอ่างเก็บน้ำห้วยโจ้ สร้างเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ความสำเร็จของโครงการ โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยโจ้ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม เห็นได้จากประโยชน์ที่ได้รับ ทั้งในด้านการเกษตร ด้านอุปโภคบริโภค และด้านสิ่งแวดล้อม โครงการต่างๆแห่งนี้นับเป็นตัวอย่างที่ดีของโครงการพระราชดำริ ที่ทรงมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎร และรักษาสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่อย่างยั่งยืน
ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นภาพรวมเกี่ยวกับอ่างเก็บน้ำห้วยโจ้ค่ะ อันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ
พวกเรานะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่รับชมและรับฟังค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ พวกเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ พวกเราขอขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย